ตรงเนี้ยสลับ คนออก
สบายดีพ่อออกแม่ออกหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ
โรงหมอแขวงสะหวันนะเขต
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับโจบ้างเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
เพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดวัดป่าธรรมโลกของพวกเราแล้วเพิ่นนำ
โจบ้างก็จะได้พามาชมบรรยากาศ
พาทางโดย
อยู
ท่่านดร
ที่ วัดยะท่านบุญมีเนาะ
ภูวิไล แก้วประมุงคุณเนาะ
วัดป่าธรรมลม
เพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้ว
เป็นแนวเลยหั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โจบ้างเนาะ
มาเลยแม่มาเขามาถวายมีหยังเขามาถวาย
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลัง
ปอนใส่บาตร
เข้ามาเนาะ ทางพ่อออกแม่ออกกำลังทยอยกันเข้ามาเนาะ
มีแม่ขาวนวลวัดป่ารัก 19 อนุโมทนา
แล้วก็จะได้ให้เบิ่ง บรรยากาศภายในวัดก่อน
จำนวนปัจจัยอยู่
แล้วค่ำๆจะได้ให้เบิ่งบรรยากาศภายในงานเนาะ
100,000 กีบสาธุ
พอดีตอนเพิ่นไหว้พระรับศีลโจบ้างก็จะได้ให้เบิ่งเนาะ
อนุโมทนาบุญนำเด้ อทางแม่ขาวนวลวัดป่ารัก 19 ตอนนี้ญาติโยมกำลังทยอย
เอาเป็นแนวเลยก็มาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นป่าหมดเนาะ พ่อออกแม่ออก
ทางครอบครัวแม
มีต้นไม้
่
มีกอไผ่แน่
ออกคำใส
กอไม้บงกอไม้ไร่เนาะ
สีหาจักรเดินทางหอดแล้วทั้งครอบครัว
นี่ก็ ทางกุฏิเพิ่นนี่ก็จะเป็น
แม่ออกคำสมัยเสียงสอน
กุฏิดิน แล้วก็
เพิ่นก็ได้เดินทางมาหอดแล้วยับขึ้นมานั่งเทิงพี่ตรงนี้
มีต้นไม้อ้อมรอบ อยู่กับธรรมชาติเนาะ
ยับมานั่ง
อันนี้จะเป็นโง่นหินใหญ่เลย
ทางหลังพี่ ทาง ของตนญาติโยมหลายผู้หลายคน
นี่จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆ
เพิ่นก็ได้เดินทางมาหอดจอดถึงแล้ว
จะได้เบิ่งบรรยากาศเลยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นโง่นหินใหญ่ๆเลยเนาะ โอ้มีโคน้อยข้ามมีเนาะ พอออกไม่ออก บรรยากาศ อันนี้จะเป็นซิมอันนี้ เธอหนึ่งจะว่างก็ได้มาแล้ว ตอนนั้นก็มาบุญผ้าป่าคือกันเนาะ อันนั้นแม่นกุฏิเพิ่นกำลังจะได้เฮ็ดมือ คือสิสำเร็จแล้วแหละ กุฏิหลังมือของเพิ่นเนาะ นี่ ตัวนี้มัน พระรามพิธีหรือว่าบ่อนที่จัดงาน เดี๋ยวจะให้เบิ่งทางในเนาะ อันนี้แม่นทางในงานเนาะพ่อออกแม่ออก
ทางนี้แม่นจะเป็นภายในงานเนาะพ่อออกแม่ออก
ทั้งหลาย
อยู่ทางในก็สิเป็นบ่อนนั่งของครูบาอาจารย์
นี่แม่นข้างใน
แล้วก็
ก็จะมีร้านบูชา
ปิ่นหน้าใส่กับพ่อออกแม่ออก แล้วก็มี
สรรพสิทธิ์พร้อมด้วยลูกหลานโมทนาปัจจัยจำนวนเงิน
ฮ้านพระเนาะ
100,000 กีบสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อแม่ย่า อยู่ดีมีแห้งให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ว่าสู่เรานั่งทางนี้นี่บ่
หาญาติโยมเข้ามาแล้วหาบ่นั่งมองเศร้าเด้อ
นั่งทางหลังนี่ดอก
หาบ่นั่งมองเศร้า
อันนั้นจะเป็นทางด้านในเนาะ จักมื้อเพื่อจัดอันสถานที่นี่นะ เฮิงเติบบ่
ทิศหนึ่งแล้ว
ว่า
ปัดเมี้ยน ปัดเกียมเกียมเกียม
นี่แหละเนาะทางเทิงนี่ได้เห็นหญ้าเนาะ ประดับประดาผ้ายาโนเฮ็ดเองบ่นี่ เออ เพิ่นเอาโจมาแต่วัดเยอะพุ
อืม
โอ้ประดับประดางามหลายเนาะพ่อออกแม่ออก เพิ่นประดับประดาด้วยผ้า เอยองเนาะ อันนี้จะเป็นบ่อนนั่งของพระสงฆ์ แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็จะนั่งเป็นลำดับมา ทางนั้นจะเป็น แม่ขาว นั่งเนาะ
จำนวน30 องค์ ทางพระมหาเถระ ที่ได้นิมนต์มา จากวัดต่างๆก็จำนวน30 องค์ เพื่อมาเจริญชัยมงคลคาถา
ตอนนี้ก็ทางญาท่านเพิ่นก็ได้เทศน์เนาะ แล้วก็พ่อออกแม่ออก ก็ได้รับฟังพระสัทธรรมเทศนาของญาท่านเนาะ
วันนี้พระเจ้าได้ศาสนาบาบาทมนุษย์
แล้วก็
จากการตกแต่ง
หลังจาก
ไม่มียัง
เพิ่นได้รับฟังแล้วนี่ก็
ทุกสิ่งทุกประการ
จะได้
จนจากเข้าถึงความพ้นทุกข์
เพิ่นเทศน์สุดก็ทางพ่อออกแม่ออกก็ย่อมือสาธุการนำกันเนาะ
คือพระนิพพาน
เอาเป็นอะไรก็มารับชมเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกัน เนาะพ่อออกแม่ออกทั้งหลาย ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อออกแม่ออก
นั่นอีกเด้อ อีกส่งสวดพระเถระ
ตอนนี้เพิ่นก็จะได้ถวาย
30 พระองค์ถ้าพร้อมแล้วก็
ผ้าไตรให้แด่พระสงฆ์
คุเข่าลง
ถวายแด่พระสงฆ์เนาะ
วางไว้แล้วกราบสามเทื่อ
ทาง นักเรียนเพิ่นได้ย่อผ้ามา แล้วก็มีแม่ออกมาถวายต่างหากเนาะพ่อออกแม่ออก
เจริญพรได้กลับไป
จะได้เบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะ
สู่ที่เดิมเนาะ ทางคณะจิตอาสา ลุกเป็นแถว ค่อยๆออกไปทางนั้นเลยก็ได้ ลำดับ พิธีการต่อไป กะขอถือเป็นเกียรติ เจริญพร สำหรับวาระพิธีการต่อไป ก็ขอถือเป็นเกียรติเจริญพรเชิญทางอาจารย์ เพชร ได้นำพาคารวะ และนครไกรสอนพรหมวิหารพร้อมด้วยพระมหาเถระ ทุกรูปทุกองค์พร้อมด้วยออกตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนเด้อ สำหรับพิธีการที่ ปริญญาเอกมาลีกรอุไลหัวหน้ากรรมาธิการการต่างประเทศแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็ได้อุปโมทนาจำนวนปัจจัยอยู่ 1,000 บาทสาธุ กามีทางพระอาจารย์ เปิ้นเนาะเจ้าอธิการวัดสุวรรณภูมิเพิ่นก็ได้ อุปโมทนาจำนวนปัจจัยอยู่ 120,000 กีบสาธุ อนุโมทนาบุญนำเด้อญาติโยม
หลังจากจบพิธีแล้วก็จะได้กลับไปพักเนาะอยู่ที่วัดใหญ่ชัยภูมิแล้วก็
เจ้ามีกันพะเนียม เจอวัดจินมากันเยอะ
จะได้ตื่นมื้อเช้าก็จะได้กลับมาเนาะ
ได้แต่ดอกไม้คู่เดียว
ในตอนเช้านี่ก็ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ฉันเฝอฉันข้าวเป๊ะก่อนเนาะทางพ่อออกแม่ออกก็ยอมมาประเคนหรือว่ายอมมาถวายเพิ่นก่อนเนาะ
ก็เลยว่า
แล้วก็ตอนนี้จะได้
บุญมีหลายอย่างเลยเนาะ
เริ่มเข้าสู่พิธีแล้วเนาะอาจารย์ก็ได้ขึ้นสู่อาสนะขึ้นสู่บ่อนนั่งเนาะ
ที่ว่าอาจารย์ความสุข นอกจากความสุขจิตใจแล้วก็เป็นความสุขแก่ชุมชน
แล้วก็เพิ่นก็ได้จัดครูบาอาจารย์
ความสุขแก่ชุมชนเลย
ขึ้นนั่งอยู่
คือคุมื้อนี้ครูบาอาจารย์ระดม
เทิงปะรำพิธี
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโนปัสสิตวานิโรสันติเตสังโวปัสสโมสุโข
ได้พร้อมจิตพร้อมใจกัน
ในตอนเช้านี้เพิ่นก็จะได้มีการฟังธรรมเทศนาทางครูบา
ตั้งกองผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบ
เพิ่นก็ได้เทศนาให้พ่อออกแม่ออก
ทุนในการก่อสร้าง
ฟังเนาะแล้วก็
ศาลาหอแจก
เป็นแนวใดก็มารับฟังนำกันเด้อพ่อออกแม่ออกพอเป็นคติเตือนเจอ
อยู่ที่บ้าน ดงโพสี หรือวัด ลุกขจันทวงศ์บ้านดงโพสี เมืองไชยภูทอง โดยเอาวัดป่าธรรมลมของพระเดชพระคุณ ยาทานบุญมีนี่เป็นบ่อนตั้ง เพื่อระดมทุนว่าเฉพาะในนครไกรสอนพรหมวิหารของเฮานี้ ก็มีหลายฝ่าย ฝ่ายการจัดตั้ง มีการนำขั้นแขวง ขั้นนคร ตลอดฮอด พุทธบริษัททั้งหลาย ก็รวมแท้ๆหมดนครไกรสอนเฮานี้ ก มาจากแขวงอื่นๆ เป็นแฮงเป็นศรัทธาในการรวบรวม
ดาวพร้อมลูกหลานห่านไทยเค้กผู้นิ่นเพิ่นก็ได้ภาวนาปักกฐินในช่วงออกพรรษาหลังจากครูบาอาจารย์ได้ เอามาเสิร์ฟทางคณะการนำขันสูงวันนั้นเราโมทนาต่อยอดจำนวนปัจจัย 1,000 บาทสาธุ ซึ่งเป็นครอบครัวเมย่าแก๊สครอบครัว พอไลมานี่เมแอน้อยก็ซึ่งเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา คำสู้อาตมาหรือว่าขน้อยมาโดยตลอดซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าภาพอุปสมบท ให้เป็นพระภิกขุอีกด้วยนอกจากนั้นก็ยังอุปถัมภ์คำสู้สร้างโรงเรียนเป็นต้นเหตุบุญเหตุศีลกินทานแต่ละงานเพิ่นกับบริปะ ทางขน้อยหรืออาตมาก็ขอชื่นชมอนุโมทนาบุญนำครอบครัวแม่ย่าแก๊ส บ่สันเข่าก็ได้ สั่งยาโพมักไหม้เลยเนาะ กราบขออนุโมทนาบุญนำเด้อญาติโยมสุขุทุกคนถ้าว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วใส่บาตรจะนำแล้วหับประทานอาหารแล้วก็ต่อไปเราก็จะได้เคลื่อนกองผ้าป่ามหาสามัคคี มุ่งหน้าสู่วัดลุกขะจันทวงศ์บ้านดงโพสีคุ้มโพไซเป็นลำดับพิธีการสืบต่อไปหลังจากนั้นเพื่อมุ่งหน้าไปฮอดพุ้นกาน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณยอดชอบยอดเศษตาซัด ที่ยอดเอามาใส่ในรถฮุนไดก่อนก็ได้เด้อเฮาสิแห่อยู่เบื้องนั้น
หลังจากว่าจบพิธีแล้วก็จะได้กลับลาวต้าวขึ้นเมือพู้นแหล้วสู่แต่แล้วค่ำพู้นแหล้วเนาะพ่อออกแม่ออกทั้งหลาย ก็จะได้อำลาพาจากคำเว้าคำลมอยู่ในคลิปนี้เนาะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้พ่อออกแม่ออกทุกคนที่เบิ่งคลิปโจบ้างแต่ต้นจนจบ ก็เป็นบุญเป็นกุศล พร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าบุญกุศลนี้ก็เกิดจากความปิติยินดีหรือว่าอนุโมทนาบุญนำสาธุเนาะ ใจเฮาดีก็เป็นบุญแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อออกแม่ออกทั้งหลายเจ้าบ้างก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งก็ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อออกแม่ออกจะได้อำลาพาจากกัน โอกาสหน้าพ้อกันเมื่ออยู่ในคลิปใหม่เนาะเป็นอะไรก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โจบ้างเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้โจบ้างถ่ายทอดหรือว่าเฮ็ดคลิป ดีๆออกมาเนาะมีกำลังใจมียอดเบิ่ง คนเบิ่งหลายๆโจบ้างก็ มีกำลังแรงใจเฮ็ดต่อไปเนาะพ่อออกแม่ออกก็อย่าลืมเด้อทุกท่านทุกคน ขอขอบใจหลายๆ